เดี๋ยวผมจะพามาดูศูนย์บริการเครื่องกรองน้ำที่สะดวกครบครันและทันสมัยที่สุดว่าเขามีอะไรกันบ้างนะฮะ เครื่องกรองน้ำเป็นแบรนด์ AQUATEK นะฮะซึ่งจะเป็นแบรนด์ของอเมริกาได้รับมาตรฐาน NSF ทางร้านเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โซน โซนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเครื่องกรองน้ำในครัวเรือนและในสำนักงาน ทางขวาเนี่ยจะเป็นเครื่องกรองน้ำในส่วนของอุตสาหกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำดื่ม โรงงานน้ำแข็ง ระบบกรองน้ำโรงสีอะไรพวกนี้นะครับ ด้านในเราจะเข้าไปในส่วนของเครื่องกรองน้ำในครัวเรือนนะครับและก็ในสำนักงานก่อนนะครับ สถานที่ด้านในจะกว้างขวางสะดวกสบายนะฮะจุดบริการลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นจุดทดสอบคุณภาพน้ำให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชุดเครื่องกรองน้ำที่สามารถทำเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะฮะส่วนที่วางบนเคาน์เตอร์ได้ ขนาดจะเล็ก สวยดูแลรักษาง่ายนะครับ กินไฟน้อยนะฮะตัวนี้จะเป็นระบบ UF นะครับ เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะส่วนนี้จะเป็นส่วนของเครื่องกรองตู้น้ำร้อนน้ำเย็นระบบ RO นะฮะมีหน้าจอบอกสถานะการทำงาน เข้าไปจะเป็นกรองน้ำดื่มในบ้าน มีทั้งระบบ RO UF เซรามิกแล้วก็ 5 ขั้นตอนก็จะวางบนเคาน์เตอร์ ติดใต้ซิงค์หรือแขวนผนัง หรือว่าจะเป็นกรองน้ำปริมาณมากๆ เราก็จะมีเครื่องกรองน้ำที่เป็นนี่ฮะความยาวขนาด 20 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี RO ตัวนี้นะฮะกรองน้ำได้เยอะนะฮะจะเป็นตั้งพื้น 3 ขั้นตอนก็ได้ฮะไม่ต้องเจาะยึด อันนี้ก็ตั้งพื้นนะฮะเป็น UF นะครับ ตัวนี้จะเป็น RO นะฮะ RO ไส้กรองที่ใช้ทุกตัวมีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ส่วนต่อมานะฮะจะเป็นจุดทดสอบคุณภาพน้ำดื่ม แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับคุณภาพน้ำดื่ม ให้ลูกค้าก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อนะฮะเพื่อให้เป็นความมั่นใจนะฮะเราจะมีจุดให้ลองเลยนะครับ จะมีเครื่องกรองนะฮะเราจะต่อเอาไว้เป็นอันนี้เป็นเครื่องกรอง RO นะฮะด้านล่างเป็น RO ด้านบนเป็น UF นะฮะเผื่อหลายท่านไม่เข้าใจว่า RO มันต่างกับ UF ยังไงแล้วก็เอามาลองกรองลองดื่มอยู่ได้เลยนะฮะหรือว่าเป็นเครื่องกรองตัวอื่น ถ้าสนใจเอามาลองนี่ลองก่อนได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะให้ความรู้ด้วยนะว่าน้ำดื่มที่สะอาดเนี่ยมันวัดกันยังไงนะฮะเราจะมีพวกอุปกรณ์วัดคุณภาพน้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็น pH TDS hardness อะไรพวกนี้นะฮะความสะอาดมันต้องวัดกันได้นะฮะเราต้องเข้าใจครับว่าบางทีเราซื้อตอนที่มันใหม่ๆอยู่มันสะอาด แต่ใช้ไปปี 2 ปีแล้วมันยังสะอาดหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะเราจะมีชุดตรวจสอบคุณภาพน้ำไปให้ด้วยนะฮะถัดมาจะเป็นตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะฮะซึ่งจะมีหลายอัตราการผลิตหรือหลายอัตราการกรองนะครับ600 ลิตร 1,000 ลิตรนะครับแบบนี้นะฮะต่อมาก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำอุตสาหกรรม ตัวนี้จะเป็น RO จะใช้ในพวกร้านกาแฟใช้ในฟาร์ม ช่วงหลังนี้จะเป็นฟาร์มกัญชาค่อนข้างเยอะนะฮะถังกรองแล้วก็หัวควบคุมนะฮะถังกรองก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์นะ จะมีหัวควบคุมที่ล้างสารกรองอัตโนมัตินะครับเนี่ยจะมี หลากหลายรูปแบบนะมีอะไหล่ทุกชิ้นนะฮะเป็นปั๊มที่ใช้ในตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ chemical pump นะครับก็มีฮะสารกรองก็จะมีทุกตัวฮะแล้วก็มาตรฐาน NSF ด้วยนะครับจะมีแอนทราไซต์แมงกานีส คาร์บอนเรซินนะฮะใบ certificate มีหมดนะฮะเผื่อต้องการจะดูคุณภาพมาตรฐานเรามีให้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น housing นะฮะหรือที่เรียกว่าเครื่องกรองน้ำเฉพาะจุดนะฮะ จะมีแบบเล็กแบบใหญ่มีหมดฮะแบบแขวนผนังปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับปั๊มน้ำประเภทแรงดันสูงนะใช้ในบ้านใช้ในออฟฟิศใช้ในรีสอร์ท ตัวนี้จะเป็นถังกรองน้ำ soft แบบล้างสารกรองอัตโนมัติด้วยนะฮะรูปแบบสวยงามนะฮะใช้งานง่ายมีจอดิจิตอล ปิดมิดชิดนะครับผมนี่ ที่นี่จะมีครบนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของเครื่องกรองน้ำ อุตสาหกรรมทางขวานี่จะเป็นเครื่องกรองน้ำอุตสาหกรรม เนี่ยจะมีการแบ่งโซนเครื่องกรองน้ำเอาไว้ให้ชัดเจนนะจะได้ง่ายกับการเลือกดูนะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นเครื่อง RO ที่ใช้ในโรงงานน้ำดื่มโรงงานน้ำแข็งในโรงสีข้าวอะไรพวกนี้ฮะตัวนี้กำลังการผลิต 24,000 ลิตรต่อวันหรือที่เรียกว่า1ลิตรต่อชั่วโมง ไล่ไปก็จะเป็นตัว 12,000 นะฮะเป็น compact set มีชุด softener มาด้วยในตัวนะ ส่วนด้านหลังจะเป็นผลงานที่ไปติดตั้งนะฮะจะมีทั้งโรงงานน้ำแข็งชุดกรองน้ำดื่มโรงงานน้ำดื่มอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น 12,000 ลิตร compact set นะฮะ มีชุด soft ไปด้วยมีถังกรองน้ำไปด้วยฮะตัวนี้จะเป็น 6,000 ลิตรนะตัวนี้นิยมใช้ตามร้านกาแฟนะฮะ บ้านสมัยใหม่นะฮะนี่ฮะตัวนี้จะเป็นชุด 3,000 ลิตรเป็นกรองน้ำดื่มโรงเรียนหรือว่าเป็นกรองน้ำดื่มตามหน่วยงานราชการนะฮะก็มีหลากหลายให้เลือกนะฮะสามารถยกไป ติดตั้งได้เลยนะฮะอะไหล่มีทุกชิ้นครับใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับมันจะเป็น 48 คิว 96 คิวอะไรพวกนี้มีทุกไซส์นะครับมีสูงสุดไปจนถึง 10 คิวต่อชั่วโมงนะฮะแต่เราไม่ได้เอามาโชว์นะฮะทั้งฝั่งตรงกลางจะเป็นอะไหล่แล้วก็พวกปั๊มน้ำนะฮะ ตัวนี้เป็นปั๊ม high pressure นะ high pressure ที่ใช้กับเครื่อง RO นะฮะเครื่อง RO ต้องใช้ปั๊ม high pressure เนี่ยฮะแบบนี้ฮะ มีปั๊มน้ำได้แรงดันสูงได้ปริมาณน้ำมากปั๊ม multi-stage นะฮะด้านบนจะเป็นปั๊มอินเวอร์เตอร์นะฮะตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์เลยนะฮะประหยัดไฟได้แรงดันคงที่นะฮะได้ปริมาณน้ำมากด้วยนะฮะดูแลรักษาง่ายตั้งแรงดันได้ตามที่เราต้องการเลยนะฮะก็จะมาเป็นโอโซนมาเป็นชุดหยอดเหรียญนะครับนี่อุปกรณ์เสริมนะครับจะเป็นหัวควบคุมปั๊มน้ำอัตโนมัติเป็นชุดกรอง disc นะครับล้าง disc อัตโนมัติด้วยนะฮะแล้วก็จะมีหัวถังกรองต่างๆนี่ครับชุดปั๊มเคมีที่ใช้ในโรงงานน้ำดื่มโรงงานน้ำแข็งฟาร์มต่างๆใช้นะครับ ด้านล่างจะเป็นพวกน้ำยาเคมีฮะพวกน้ำยาล้างไส้ membrane พวกสารกรองน้ำนะฮะแบรนด์ต่างๆมีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ไพโล แร่ CAP G สารกรองแมกกานีสคาร์บอนเรซินมีฮะมีทุกเกรดนะทุก ID นะฮะมาปรึกษาเราได้นะฮะจะได้ของที่ถูกต้องและถูกตังค์ด้วยนะครับถังพักแรงดันจะมีครับขนาดลิตรก็มีฮะที่โชว์ก็แค่บางส่วนนะฮะที่ไม่โชว์ก็มีนะฮะ UV 30 วัตต์ 20 วัตต์ไส้กรอง RO ไส้กรอง membrane นะฮะ4 นิ้ว 8 นิ้ว มีทุกยี่ห้อนะฮะ vessel 4 นิ้ว vessel 8 นิ้วนะฮะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในเครื่อง RO เรามีครบนะฮะตัวนี้จะเป็นชุดกรองน้ำดื่มในโรงงานน้ำดื่มอะไรพวกนี้ฮะเป็น 12,000 ลิตร ตัวนี้จะต้องติดตั้งชุด soft เพิ่มนะฮะตัวนี้จะมี 6,000 ลิตร มี 12,000นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดกรองที่ใช้ RO นะฮะที่ใช้ใน ร้านอาหารโรงเรียนเด็กเล็กนะฮะใช้ในวัดใช้อะไรพวกนี้ก็จะได้ปริมาณน้ำมากฮะแล้วก็เขาจะเอาน้ำมาเก็บในถังพักตัวนี้จะมีน้ำพร้อมใช้น้ำดื่มพร้อมใช้ 200 ลิตรนะฮะ ด้านล่างจะเป็นชุดกรองนะฮะมีทั้งถังพัก 200 ลิตร ถังพัก 100 ลิตร อัตราการกรองหลากหลายครับตัวนี้จะเป็นพวก accessory ฮะ จะเป็นไส้กรอง Big Blue ลูกลอยไฟฟ้า วาล์วไฟฟ้า เคมีนะฮะมันจะเป็น anti-scale แบบไหนก็มีนะฮะ strainer union UPVC union PVC ม่านกันแมลงมีนะฮะ strainer แบบถังสแตนเลสก็มีฮะจะเป็น 1 นิ้วจะเป็นนิ้วครึ่ง 2 นิ้ว ฝั่งนี้จะเป็นชุดตรวจสอบคุณภาพน้ำจะมีทุกอย่างเลยนะฮะที่จำเป็นต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นpH TDS hardness คลอรีนโคลิฟอร์มนะฮะแล้วก็ โอโซนก็มีฮะแล้วก็จะมีแบบ เป็นเกรดด้วยฮะเป็นแบบ test kit เป็น strip นะฮะตรวจได้ 14 ค่าก็มีนะครับ เป็นแบบชุดที่ใช้โรงงานน้ำดื่มก็ไม่แพงฮะตัวหนึ่งไม่กี่สิบบาทนะฮะ มี housing แบบใสแบบทึบท่อเข้าออก 2 หุน 3 หุน 4 หุนอะไรมีหมดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในเครื่อง RO นะฮะไม่ว่าจะเป็น flow meter มาตรวัดแรงดันนะฮะ แผงบอร์ด push button นะฮะ pressure switch ด้านหลังจะเป็นไส้กรองไส้กรองก็มีทุกขนาดนะ membrane บล็อกคาร์บอน 10 นิ้ว 20 นิ้วแกะ PP inline มีหมดนะราคาถูกฮะ Big Blue ไส้กรองจีบ รับรองว่าคุ้มค่ากว่าที่อื่นแน่นอนนะฮะเนี่ย